คะลูก จ๋า คุยเก่งเหมือนพ่อปังปอนใช่ไหมลูก คุยเก่งเหมือนพ่อปังปอนมีคนถามหนูว่าหนูคุยเก่งเหมือนพ่อปังปอนใช่ไหม ใช่ค่ะหนูเป็นลูกพ่อปังปอน หนูคุยเก่งใช่ไหมคะลูก ใช่เก่งมากเลยนะ หนูคุยเก่งมากเลยหนูชอบคุยเก่งมากหนวดก็ยาว พูดคำตอบคำเหมือนกันใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมลูก ดูสิเนี่ยคนสวยเนี่ย มานั่งคุยมานั่งอยู่ข้างๆแล้วก็คุย อ๋อคุยอ๋อคุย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  หนูสวยอ่ะลูกหนูสวย หนูสวยใช่ไหม มานั่งคุยอ่ะลูก เอานั่งคุยนั่งคุยนั่งคุย โอ้คุยคุยคุย จ้า เอาอะไรอ่ะลูก คุยโชว์ หนูมาคุยโชว์เหรอลูก อ๋อหนูมาคุยโชว์ อ๋อหนูมาคุยโชว์เหรอคะ อ๋อมาคุยโชว์เอาคุยโชว์ ให้เขาโชว์ให้เขาโชว์เต็มที่ ให้เขาโชว์เต็มที่ มานั่งข้างแม่ อยู่ข้างแม่ น่ารักจังเลยลูก เข้ามาขายลอตเตอรี่อะลูก พอไผ่มาเดินมากันเป็นแถวเลย <laughs> เดินกันมาเป็นแถวเลยเหรอลูก ข้าวต้มกินก่อนเพื่อนเลยเหรอลูก เอาไผ่มาต้มกินก่อนเพื่อนเลย อะไรล่ะลูก อะไรล่ะลูกอะไรล่ะลูกฮะ อะไรล่ะลูก ต้มกินก่อนเพื่อนเลย ใช่ไหมลูกหนูกินไหมคะ อ๋อ หนูไม่กินเหรอคะลูกหนูไม่กินเหรอคะหนูอิ่มแล้วเหรอลูก ต้มกินเก่งอ่ะลูกต้มกินเก่งตลอดเลยสามสีนอนเฝ้าพุงย้อยเลยลูก สามสีนอนเฝ้าพุงย้อยเลย จ้าหนูก็ตอบอยู่นั่นแหละลูก <laughs> เออ แค่คุยกับสามสีไม่ได้คุยกับหนูให้คนอื่นเขาตอบบ้างก็ได้ ใช่ไหมลูก ให้คนอื่นเขาตอบบ้างก็ได้เออเงียบละ อิ่มแล้วเหรอลูก ต้มอิ่มแล้วเหรอครับลูก ต้มอิ่มแล้วเหรอครับ ต้มอิ่มแล้ว ดูสามสี พุงย้อยเลย จ้าลูก แม่กินเผือกลูก ออกมานั่งเฝ้าแม่กินเผือกกินมันเหรอคะลูก หืมจ้า แม่กินเผือกลูกนี่แม่กินเผือกเนี่ย หนูกินไม่เป็นนะลูก กินไม่ได้ใช่ไหมคะลูก หนูกินไม่ได้ อ๋อหนูกินไม่ได้อ๋อกินไม่ได้หันหลังให้ อ๋อดมแล้วกินไม่ได้หันหลังให้ใช่ไหมคะลูก อ๋อใช่ใช่เออใช่เออนอนดีกว่า แม่กินไปเถอะหนูกินไม่เป็นหรอกเผือกเนี่ย ใช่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 เนี่ยให้แม่กินไปนะหนูไม่ต้องกินใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่เออเออนอนหันหลังหันหลังไปเลยหันหลังไป โอ้หันหลังไม่สนไม่สนเอามีขนมอยู่เนี่ยขนมไม่อยู่เออขนมหนูอยู่นี่ขนมอยู่นี่เมื่อเช้ากินไปแล้ว ขนมอยู่นี่ค่ะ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 ชมชมคนเก่งของแม่ เด็กดีของแม่รู้ทุกอย่างอะลูกหนูอะฮะ นั่งเฝ้าแม่กินเผือกแล้วก็คอยนั่งมองว่าแม่กินพอแม่ให้กินให้ดมดูก็รู้ว่ากินไม่ได้ก็หันหลังให้เรียบร้อย หันหลังให้เรียบร้อยเลยคนเก่งของแม่ลูก โอ้ รู้จริงๆเลยลูกเอ้ย ชมคนเก่ง <laughs> ค่ะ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 ไม่กวนค่ะไม่กวนค่ะไม่หันมองค่ะไม่มองค่ะไม่มองค่ะไม่มองไม่มองเออไม่หันมองแม่ไม่มองแม่โอ้ไม่มองไม่มองไม่กินไม่กินดูท่านอนเขา ค่ะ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 ไม่พูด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 แม่อย่าพูดเยอะสิหนูพูดคนเดียวพอใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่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 เออเออเออเดี๋ยวแม่กินเผือกก่อนนะ แม่กินเผือกก่อนนะอันไหนอร่อยนะ อันไหนเอานี่แหละที่หนูดมเมื่อกี้นะเอาที่หนูดมเมื่อกี้นะ นะ ใช่ไหม ใช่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 นะแม่กินอันนี้แหละที่หนูดมเมื่อกี้นะแม่กินเผือกก่อนนะ เออ เอาไม่ให้เหรอลูกให้ไหม ให้ไหมเอาแม่กำลังจะวางสายกำลังจะกินเนี่ยไม่ให้เหรอลูก เอาให้หรือไม่ให้ ตกลงให้แม่ไหมอันเนี้ย ให้อ่ะให้อะดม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  ดมดม กินไม่ได้กินไม่ได้ดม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  โอเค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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจค่ะลูกเข้าใจค่ะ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 เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินเอง แม่กินเองแม่กินเองแม่กินเองหนูกินไม่ได้ ค่ะ เขาจะเฝ้าแม่ตลอดแม่นั่งอยู่ตรงไหนเขาจะเฝ้าแม่เขาน่ารักมาก น่ารักมากเลยลูกแม่ลูกจ้าโอ้ ยนอนหลับดีกว่า เออเออนอนซะนอนซะนอนซะเออเอานี่ออกไปนี่ออกไปนอนซะลูกนอนซะ จ้าจ้าจ้านอนซะลูกนอนซะนอนซะ นอนซะเอออยากนอนนอนไปนอนไปนอนไปเออ โอ้ย ค่ะ จ้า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 โอ้ยแม่จะวางสายก็ไม่ได้วางเนี่ย ชวนคุยอยู่นั่นน่ะลูก โอ้แม่จะวางสายก็ไม่ได้วางอ่ะลูก ชวนแม่คุย โอ้โอ้มีใครอยากคุยกับหนูมั่งมีใครอยากคุยกับหนูมั่งคะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะแม่วางสายแล้วนะ เอ้าไม่ให้วางอีก แม่วางสายแล้วนะ โอ้ แล้วจะทำยังไงอ่ะเนี่ย แม่จะกินเผือกไง ได้เปล่า ได้ได้นะเออโอเคนอนไป นอนไปนอนเลยเออ เออนอนไปนอนไปนอนไป จ้านอนไปนอนไป พอแล้ว หยุดแล้วนะ อืม จ๋าลูกโอ้ยหันหน้ามาคุยอย่างนี้เลยเหรอลูก ฮะ จ้าจ้าจ้าเออ จ้า หันหน้ามาคุยเลยอ่ะ จ้าลูก โอ้ย เออแม่คุณส้มๆของแม่ เออ จ้าลูกจ้า โอ้โอ้โอ้งั้นคุยไม่ถนัดแล้วลุกขึ้นคุยดีกว่า โอ้ย จ๋าจ๋าลูกจ๋า จ้า จ้า